มาค่ะวันนี้จะทำเมนูง่ายๆสำหรับ หลังเวท ง่ายมากไข่ดาว วันนี้อยากกินไข่ดาวแต่เราจะเพิ่มความพิเศษเข้าไป
พิเศษคืออะไร
ฮะ
ความพิเศษคืออะไร
ก็คือมีน้ำพริกแม่เล็กสุบิน เดี๋ยวทอดไข่ก่อน เป็นไงทอดไข่ดาวแบบไข่แดงไม่สุก
เก่งมากค่ะ
แล้วมันจะต้องกินกับน้ำพริกแม่เล็กสุบิน
กินกับอะไรนะ
น้ำพริกแม่เล็กสุบินนี่ค่ะ น้ำพริกปลาดุกฟู by แม่เล็กสุบินค่ะอันนี้เป็นมื้อที่เร่งรีบของเราแม่เล็กสุบินเขาจะมีน้ำพริกหลายอย่างมากจะมีน้ำพริกกะปินั่นนี่นู่นแต่ว่าวันนี้อยากลอง น้ำพริกปลาดุกฟูเห็นเขาชอบเอา item พวกน้ำพริกอย่างเงี้ยมาคลุกกับข้าว เริ่มเลย ดี วันนี้เรามีผักกับด้วยนะ คลุกกับข้าวแล้วก็ item อีกหนึ่งอย่างที่เราคิดอยากวันนี้ก็คือ ไข่ดาวไข่แดงไม่สุกแบบนี้ แล้วก็คลุกลงไป น้ำมันก็มาจะอมน้ำมันหน่อยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าอมใช้น้ำมันเป็นน้ำมันมะกอก นี่ แบบนี้ เปลี่ยนจากซอสแม็กกี้เป็นน้ำพริกเพราะว่าเราอยากได้ feel แบบแซ่บๆหน่อย อันนี้สำหรับใครที่อยาก จะ มือรีบๆ <laughs> แค่มีไข่ดาวกับน้ำพริกแม่เล็กสุบิน เท่านั้นก็พอ หอมมาก ทุกคนมันเข้ามาก หรือใครเข้าเซเว่นแล้วก็แบบไข่ออนเซ็นนะหรือไข่ลวก แบบนี้ มันจะหอมๆแบบ หอมปลาดุก หอมน้ำพริกกลมกล่อม อร่อยสุด เป็นอะไรที่ง่ายๆแล้วก็แบบได้เยอะมากใครที่แบบ อยู่หอหรือแบบอยู่คอนโดแบบนี้อยากใช้ชีวิตง่ายๆนี่เลย น้ำพริกปลาดุกฟู เป๊ะเวอร์ อุ๊ยอร่อยจริงๆอ่ะ กินไป3 คำข้าวหมดไปครึ่งหนึ่ง ไปหาซื้อกันนะคะ น้ำพริกปลาดุกฟูแม่เล็กสุบิน ไปสั่ง โย